เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ นักเขียนฆาตกรผี ยีนมนุษย์เป็นแม่แบบไม่เคยเปลี่ยนไปเมื่ออายุมากขึ้นหรือสิ่งนั้นจะกลายเป็นเปรตหรืออสุรกายนึกถึงคำที่รงวงสวรรค์นักเขียนนามระบือผู้ล่วงลับกล่าวไว้ว่าการเริ่มต้นงานเขียนให้เขียนความจริงขึ้นมาสักประโยคแล้วประโยคต่อๆมาจะตามมาเองจากกฎสมองมันเข้าท่าจริงๆผมรู้สึกอย่างนั้นขณะเคาะพรมนิ้วลงไปบนแป้นพิมพ์อย่างต่อเนื่องมาได้สักระยะแต่เนื่องด้วยผมเป็นคนสมาธิสั้นและช่างสงสัยเมื่อทำงานไปได้ไม่เกินชั่วโมงจังหวะการเคาะนิ้วที่ไหลลื่นก็ค่อยๆช้าลงช้าลงจนกระทั่งเงียบหายในที่สุดตาจ้องค้างอยู่หน้าจอคอมอยู่อย่างนั้นถึงตรงนี้รงวงสุวรรณนักเขียนที่เคารพรักก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ความคิดชักสับสนขึ้นเรื่อยๆจนผมต้องเบรกไปต้มกาแฟดำมาจิบเพื่ออาศัยคาเฟอีนเป็นพลังขับเคลื่อนทางความคิดชั่วเวลาไม่นานเลือดในกายสูบฉีดหัวใจเต้นผังๆราวกับวัวคึกความคิดที่ไหลเลื่อนกลับมาอีกครั้งผมรีบโหนเคาะนิ้วรัวก่อนที่ความคิดจะมอดดับลงแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาผมปิดคอมพิวเตอร์สมัยสงครามโลกหยิบเสื้อผ้ามาใส่เดินออกไปนอกห้องเพื่อหัวสมองจะแล่นขึ้นมาบ้างปกติผมชอบเดินทอดอารมณ์ไปเรื่อยๆในยามดึกถ้าคิดเรื่องที่จะเขียนไม่ออกตอนพักอยู่แถวมีนบุรีผมเคยเดินจากสี่แยกมีนบุรีไปจนถึงหน้าเดอะมอลล์บางกะปิ ไม่ได้เหนื่อยอะไรนอกจากเสียเวลาไปกับความคิดเล่าให้เพื่อนฟังมันหาว่าผมบ้าผมยืนอยู่หน้าห้องเช่าขณะกำลังชั่งใจว่าจะเดินออกจากซอยไปดีไหมพลันหมาก็หอนโบกขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยทำเอาผมขนลุกเกลียว น่าสงสารคนไม่มีเพื่อน จู่ๆก็มีเสียงแว่วของธิดาดังเข้ามาในหูตอนเดินพ้นหน้าห้องเช่า ธิดา คุณอยู่ไหนความคิดคะนึงหาพลุ่งพล่านผมมองซ้ายมองขวารอบตัวแต่ภายใต้แสงสลัวจากหลอดนีออนก็ไม่มีใครเสียงหลอนกระมังธิดาเธอจากไปจากชีวิตของผมนานหลายเดือนแล้วตั้งแต่วันที่เธอทราบว่าผมยอมลาออกจากงานประจำมาทำงานตามความฝันแลกกับรายได้น้อยนิดผมเสียใจอยู่พักใหญ่เก็บข้าวของออกจากห้องพักเดิมมาเช่าห้องเล็กๆย่านชานเมืองผมมีเหตุผลหลายประการที่มาอยู่ที่แห่งนี้ 1. เพราะผมต้องการลืมเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆกับธิดา 2. ประหยัดค่าใช้จ่าย และ 3. ผมต้องการสถานที่เงียบสงบเหมาะๆสำหรับการสร้างบรรยากาศในการทำงานด้วยเหตุผลเหล่านี้ผมจึงเที่ยวตระเวนหาห้องเช่าราคาถูกและเปลี่ยวอยู่นานหลายสัปดาห์จนกระทั่งนั่งรถมาเห็นป้ายเล็กๆตรงปากทางเข้าซอยว่าให้เช่าบ้านราคาถูกคำว่าถูกดึงความสนใจผมได้ในทันทีที่นี่เงียบสงบอากาศสดชื่นไร้มลพิษบรรยากาศน่าอยู่หากว่าการอยู่คนเดียวความเหงาก็เล่นเอาแย่ไปเหมือนกันและบ่อยครั้งความคิดถึงความโหยหามันรุมเร้ารุนแรงจนไม่เป็นอันทำงานและต้องยอมรับอย่างสัตย์จริงว่าธิดาเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้งานเขียนติดขัดนอกจากปัญหาเรื่องเงินเก็บที่ลดน้อยถอยลงไปอย่างน่าใจหายเมื่อไม่ได้ทำงานประจำความอดอยากและหิวโหยกำลังยืนโบกมือรออยู่ในอนาคตอันไกลห้องเช่าเล็กๆแห่งนี้ยามกลางวันจะเงียบเหงามากเพราะเขาออกไปทำงานกันหมดกลางคืนก็เงียบเหงาไม่แพ้กันเพราะเขาเข้านอนกันเร็วอย่างกับชาวบ้านในชนบทแต่ก็จะมีตาลุงห้องริมสุดที่ยึดอาชีพเก็บของเก่าขายที่จะเห็นแกขับซาเล้งแวบมานอนเอาแรงบ้างผมเคยคุยกับแก2 ครั้งแต่แค่ทักทายกันตามธรรมดาชั่วประเดี๋ยวประดาวเพราะต่างคนต่างมีงานที่สมหัวต้องรีบปั่นต้นฉบับแกก็ต้องรีบขับรถซาเล้งตระเวนหาเศษเหล็กเศษพลาสติกให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันเพื่อแลกกับเงินที่จะซื้อข้าวประทังชีวิตและเหลือเก็บสะสมให้พอค่าเช่าผมลืมบอกไปว่าแกเพิ่งมาเช่าอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเหมือนกันส่วนคนห้องอื่นๆทำงานก่อสร้างในนิคมมีรถมารับแต่เช้ามืดตรงปากซอยกลับอีกทีก็เกือบมืดผมจึงไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตานักแต่ฟังจากภาษาที่พูดพอเดาได้ว่าน่าจะเป็นคนต่างด้าวมีทั้งพม่าและเขมร คุณตัดสินใจดีแล้วหรือเสียงเธอดังมาอีกเหมือนมีความเย้ยหยันปะปนมากับน้ำเสียง อาชีพอย่างนั้นมันจะไปพออะไรกินขาหยุดชะงักความคิดถึงสะดุดอารมณ์โกรธทะยานพุ่งนึกถึงคำพูดของเธอในวันนั้นทีไรมันเจ็บแปลบขึ้นทุกทีผมล้วงบุหรี่ออกจากกระเป๋าเสื้อจุดดูดก่อนจะเดินตามถนนมืดมัวอาศัยแสงเดือนดุบรูเหมือนเป็นเครื่องบอกทางพักหนึ่งผมนึกถึงตอนก่อนจะย้ายมาที่นี่ผมแวะไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งยื่นกระดาษที่อยู่แผ่นเล็กๆให้มันมองหน้า ไอ้มึงตัดเขาไม่ขาดใช่ไหมอ่ะ เปล่ากูให้ไว้เผื่อมึงจะแวะไปเยี่ยมเยียนกูบ้างผมตอบเออกูจะคอยดู มันยิ้มอากาศยามดึกค่อนข้างเย็นแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวผมเดินดุมไปตามถนนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยที่บริเวณนี้ส่วนใหญ่เป็นที่รกร้างหญ้าขึ้นสูงทั้งสองข้างทางเจ้าของที่ผืนนี้คงเป็นเจ้าเดียวกันสังเกตได้จากที่ไม่มีบ้านเรือนเลยแม้สักหลังเดียวหรือไม่แน่อาจจะเป็นที่ทางของราชการและความคิดก็พาไปว่าถ้าเราเป็นเจ้าของที่เองเราจะเอาที่ไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์มากกว่าปล่อยให้รกร้างอย่างนี้ ปล่อยให้คนเช่าบริจาคให้คนยากจนได้มีที่อยู่ทำกินหรือจะปล่อยมันไว้แบบนี้ถ้าเกิดเป็นที่ของเราจริงๆมันก็ยากเหมือนกันนะว่าจะตัดสินใจอย่างไรคิดอะไรไปเพลินๆเผลอแป๊บเดียวก็เดินมาไกลโขน่าจะได้ครึ่งทางระหว่างบ้านพักกับปากทางผมโยนก้นบุหรี่ที่ดูดเกือบหมดมวนทิ้งขณะนั้นเองมีเสียงอะไรกระทบพื้นถนนดังกุกกุกกักกักใกล้เข้ามาผมชะงักเท้าขังแต่ยังไม่ทันได้ตัดสินใจว่าจะเดินต่อไปหรือจะหลบแถวป่าหญ้าข้างทางเพื่อให้แน่ใจในเหตุการณ์เงาตะคุ่มตะคุ่มของซาเล้งพร้อมคนถีบก็ใกล้เข้ามาในระยะที่มองเห็นกันได้อ้าวพ่อหนุ่มนักเขียนเจอก็ดีแล้วไปช่วยกันหน่อยแล้วเสียงแกร้อนรนผมนึกชะงนว่าแกจำผมได้อย่างไรทั้งมืดมืดดูจากรูปร่างหรือ ช่วยอะไรครับลุง ตรงโค้งโน่นมีผู้หญิงถูกข่มขืนนอนสลบอยู่แกชี้มือไปทางที่เพิ่งผ่านมาถูกข่มขืนผมใจหายบูบกลัวจะเป็นธิดาเธออาจจะได้ที่อยู่จากเพื่อนของผมแล้วนั่งรถดั้นด้นมาหาแล้วระหว่างทางผมไม่อยากจะคิดเลยจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้แกตีโค้งซาเล้งเร่งให้ผมกระโดดขึ้นตอนหน้าผมทำตามอย่างว่าง่ายแกขยมขยกเต็มกำลังรถซาเล้งทะยานไปอย่างรวดเร็วไม่น่าเชื่อว่ามันจะวิ่งไปด้วยความแรงของคนแก่อายุเจียน60ซาเล้งแล่นกุกกุกไปในความมืดตัวผมกระเด้งกระดอนไปตลอดทางเพราะถนนไม่ดีหลุมบ่อเยอะตามสภาพมาตรฐานการสร้างของนักการเมืองและนายทุนที่หักหัวคิวอิฐหินปูนทรายไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่กระนั้นแกก็ยังมีใจเล่าถึงเหตุการณ์ระทึกที่เพิ่งพบมาสดๆร้อนๆตอนแรกข้าจะยกผู้หญิงคนนั้นใส่รถแล้วก็ถีบออกไปถนนใหญ่แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแต่เกรงว่าผู้หญิงจะฟื้นขึ้นมากลางคันแล้วเข้าใจว่าข้าเป็นคนข่มขืนเขาอีกเดี๋ยวเรื่องมันจะวุ่นไปกันใหญ่ข้าก็เลยตัดสินใจจะมาตามคนในห้องเช่าเผอิญมาเจอเองซะก่อน แล้วผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงล่ะลุงใครจะไปรู้มืดออกจากนั้นรู้แต่ว่าเสื้อผ้านี่ไม่เหลือติดตัวเลยสักชิ้นผมฟังแกเล่าไปหัวใจสั่นระทึกภาวนาในใจว่าขออย่าให้เป็นธิดาเลยแกถีบไปได้อีกหน่อยก็เบรกดังเอียดนั่นนั่นเห็นไหมอยู่ข้างทางนั่นแกกระโดดลงผมก็กระโดดตามติดไปข้างถนนมีร่างของผู้หญิงผมยาวนอนแน่นิ่งในท่าคว่ำหน้าอยู่จริงๆสัดส่วนใกล้เคียงกับธิดาใจผมหล่นวูบไปกองอยู่ที่ตาตุ่มและเหมือนมันแตกสลายดังแก้วแตกอ้าวมาช่วยกันเร็วยืนถืออยู่ทำไม ครับลุงเสียงลุงซาเล้งช่วยเรียกสติกลับคืนผมช่วยหามผู้หญิงเคราะห์ร้ายขึ้นซาเล้งรู้สึกโล่งใจที่ไม่ใช่ธิดาลุงซาเล้งออกแรงถีบสุดแรงมุ่งหน้าไปถนนใหญ่ขยโยกขยมเพื่อให้ซาเล้งแล่นออกไปให้เร็วที่สุดผมทำหน้าที่ประคองร่างไร้สติไม่ให้หัวได้รับการกระทบกระเทือนไปมากกว่านี้เพราะไม่รู้ว่าเธอโดนอะไรมาบ้างเธอผู้เคราะห์ร้ายท่อนล่างเปล่าเปลือยวางขาเหมือนมีเลือดไหลซึมออกมาไม่หยุดผมถอดเสื้อยืดปกปิดไป คงไม่ตายนะลุง ยังข้าแตะจมูกดูแล้วแต่คงโดนหนักเฮ้ยคนสมัยนี้ใจคอมันโหดร้ายเหลือเกินผมว่าใจก็รู้สึกสงสารเวทนาผู้หญิงคนนี้เหลือเกินมันเหมือนสัตว์พวกเราไปยังไม่ทันถึงหน้าปากซอยก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับเข้ามาไฟหน้าสว่างจ้ามองเห็นแต่ไกลผมและลุงซาเล้งดีใจหวังให้มอเตอร์ไซค์ช่วยพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลลุงซาเล้งกลัวมอเตอร์ไซค์ขับเลยไปแกจึงรีบจอดรถขวางถนนหยุดโบกมือขอความช่วยเหลือมอเตอร์ไซค์ชะลอหยุดอยู่ตรงหน้าและดับไฟหน้าลงชายคนขับสอบถามว่ามีปัญหาอะไรลุงซาเล้งบอกไปตามประสงค์ว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายบาดเจ็บอยากให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาลให้หน่อยพวกเขาเหมือนกังวลว่าจะถูกหลอกให้พาศพไปโรงพยาบาลจึงถามย้ำเรื่องอาการคนเจ็บลุงซาเล้งยืนยันว่าแค่หมดสติไปเท่านั้นแต่พวกเขาก็ยังไม่แน่ใจถอยห่างออกไปปรึกษากันซุบซิบครู่หนึ่งค่อยเดินกลับเข้ามามีใครรู้ชื่อผู้หญิงคนนี้อีกไหมไม่มีลุงซาเล้งว่าชายคนขับหัวเราะฮือเดินเข้าหาล้วงบางสิ่งออกมาจากเสื้อแจ็คเก็ตด้านซ้ายยกมันจ่อไปที่ศีรษะแก ดี ฮะจะทำอะไรผมและลุงซาเล้งตกใจถามได้ก็จะส่งพวกมึงกลับบ้านเก่าไงว่าแล้วชายคนขับก็ใช้ด้ามปืนตบหน้าลุงซาเล้งแล้วสั่งให้ไปยืนอยู่ตรงริมถนนหันหน้าเข้าป่าหญ้าชายคนซ้อนถามว่าจะเก็บมันเลยหรือจะเก็บไว้ทำซากอะไรเดี๋ยวมันก็พาไอ้นี่ไปแจ้งตำรวจจะได้กินข้าวแดงกันพอดีเอ็งเชือดคออีนั่นซะกูบอกให้ฆ่ามันตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่เชื่อเห็นไหมต้องฆ่าปิดปากอีก2 คนยุ่งชิบหาย โธ่เอ้ย ไม่น่าออกมาเล่นแถวนี้เลยผมพึมพำยืนตัวสั่นพับๆทำอะไรไม่ถูกลุงซาเล้งคุมสติได้ดีกว่าผมแกกระซิบเบาๆว่าให้ช่วยกันแย่งปืนนั่นคือทางรอดทางเดียวอาจจะถูกของแกแต่ไอ้แขนขาที่สั่นจนบังคับไม่ได้นี่สิมันจะไวและมีเรี่ยวแรงพอจะแย่งปืนจากมือเขาหรือชายถือปืนเดินมาประชิดอีกครั้งไปบอกลากันพอหรือยังปลายกระบอกปืนทิ่มหลังผมดังปึกแขนขาอ่อนยวบแทบทรงตัวไม่อยู่เรื่องที่จะฮึดสู้แย่งปืนลืมไปเลยเดินเร็วๆสิไอ้แก่มันผลักลุงซาเล้งจนเกือบขมำถ้ายิงตรงนี้กูไม่อยากเสียแรงหามศพไปซุกในป่าหญ้าวะผมปล่อยโฮเมื่อแน่ใจแล้วว่าเวลาตายจะมาถึงในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้แข้งขาเบาหวิวหัวใจเหมือนจะหยุดเต้นไปเสียแล้วหญ้ารกสูงแบบนี้กว่าจะมีคนรู้ว่ามีศพนอนอืดอยู่ในนี้ก็คงต้องขึ้นอืดหลายวันไปแล้วปล่อยผมไปเถอะรับรองผมจะไม่บอกตำรวจสาบานผมคร่ำครวญโอ๊ย จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากบนถนน กัดกูระอีสัตว์นี่นะเสียงชายคนซ้อนโวยวายผู้หญิงคงฟื้นตอนมันกำลังจะใช้มีดปาดคอชายถือปืนหันไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเสี้ยวเวลานั้นเองลุงซาเล้งก็กระโจนใส่ชายถือปืนผมได้สติก็กระโดดตามไปช่วยอีกแรงก่อนเกิดการชุลมุนกันขึ้นเสียงปืนดังปังปังสองครั้งติดวินาทีนั้นไม่รู้ว่าลูกปืนวิ่งไปโดนใครชายถือปืนลุงซาเล้งหรือว่าตัวผมเองแต่แน่ๆคนร้ายทรุดลงไปซบพงหญ้าผมกับลุงสบโอกาสกระทืบซ้ำแบบไม่ยั้งตีนเฮ้ยหยุดไม่งั้นอีนี่ตายชายคนซ้อนจิกหัวหญิงเคราะห์ร้ายยืนอยู่ไม่ห่างปลายมีดทิ่มจอที่คอหอยพร้อมกระซวกไม่รู้ว่ามันลากผู้หญิงมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไรผมและลุงซาเล้งชะงักมือเท้าค้าง พวกมึงแน่นักเหรอวะที่ทำเพื่อนกูชายคนซ้อนคำรามพร้อมขยับเข้าไปใช้เท้าเกี่ยร่างคู่หูผมและลุงซาเล้งถอยห่างในหัวคิดว่าจะช่วยตัวประกันยังไงดีถ้าผมกับลุงซาเล้งกระโจนใส่มันพร้อมๆกันก็คงจะจัดการมันได้ไม่ยากแต่หากก็เสี่ยงเกินไปที่จะเอาชีวิตของผู้หญิงไปแลกเฮ้ยลุกสิวะมันเปลี่ยนจากเกียร์เป็นถีบแต่คู่หูของมันก็ยังนอนนิ่งเหมือนท่อนไม้อย่าบอกนะว่ามึงโดนปืน หรือว่ามันจะโดนปืนจริงๆวะผมคิดแต่ความคิดก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อมือคลำไปที่ท้องตัวเองแล้วเจอเลือดผมถูกยิงขณะที่ผมกำลังตกใจมือมีดก็กำลังก้มไปดูเพื่อนมันกดหัวเหยื่อลงไปด้วยแล้วไม่กี่วินาทีต่อมามันก็ร้องโวยวายว่าเพื่อนตายก่อนลุกพรวดกระชากหัวผู้หญิงให้ลุกขึ้นยืนดึงรั้งผมไปด้านหลังให้คอเผยตวัดมีดขวับมันรวดเร็วจนไม่ได้ยินเสียงร้องขอชีวิตหรือเสียงร้องเพราะความเจ็บปวดเลือดพุ่งออกมาจากบาดแผลเหมือนท่อน้ำแตกพุ่งกระเด็นไปไกลผมและลุงซาเล้งตกตะลึงณจังงังคมมีดเดินป่าเฉือนฉึกเข้าไปในคอเกือบหมดแต่ไม่ขาดศีรษะตกพับลงมาผู้หญิงคงจะตายในทันทีมือมีดก็คงเข้าใจอย่างนั้นทว่าความเป็นจริงกลับตรงกันข้ามเพราะจู่ๆผู้หญิงก็เงยหน้าขึ้นหัวเราะหน้าตาเฉยใบหน้าไร้ความเจ็บปวดเสียงแหบพร่าเปล่งออกมาจากปากที่แทบไม่ได้ขยับ จะฆ่าปิดปากกันอีกแล้วหรือ เท่านั้นแหละคนร้ายทิ้งมีดวิ่งหน้าตั้งแต่หลงทิศเพราะวิ่งเข้าไปทางบ้านเช่าผมและลุงซาเล้งก็วิ่งเหมือนกันแต่ไปคนละทางคือวิ่งไปทางปากซอยเสียงร้องให้รอด้วยของผีดังแว่วมาอยู่ด้านหลังผมยิ่งสับเต็มเหยียดแบบไม่คิดชีวิตจนลืมแม้กระทั่งว่าตัวเองถูกยิงพอมาถึงหน้าปากซอยเผอิญรถสายตรวจผ่านมาพอดีผมจึงรีบโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือผมและลุงซาเล้งเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอย่างกระหืดกระหอบตำรวจสองนายนิ่งฟังประติดประต่อเรื่องราว คนร้ายคนหนึ่งมีมีดคนหนึ่งมีปืนผมหยุดหายใจผมโดนปืนไปนัดหนึ่งด้วยคุณถูกยิงตรงไหนตำรวจนายหนึ่งถามขึ้น ตรงผมอ้าปากค้างเมื่อจับดูท้องอีกทีแล้วพบว่ามันปกติดีไม่มีบาดแผลไม่มีเลือดเฮ้ยแผลเอ็งหายไปไหนวะลุงซาเล้งช่วยคลำหาอีกแรงและก็งงงันไม่แพ้กันพวกคุณคงเพิ่งมาอยู่แถวนี้ละสิถึงแม่รู้ว่าในซอยนี้มีผู้หญิงถูกข่มขืนตายส่วนคนร้ายก็ถูกตำรวจวิสามัญทั้งคู่มีคนถูกหลอกเป็นประจำมาแหละผมตกตะลึงยืนตัวแข็งทื่อไม่นึกไม่ฝันว่าจะถูกผีหลอกเข้าเต็มๆอย่างนี้ส่วนลุงซาเล้งก็ตกใจอยู่ในอาการสั่นผวาไม่ต่างกันแกพูดด้วยเสียงอันสั่นเทาโอ้มาดูไม่ทันไร ก็โดนดีเข้าใจแล้วพวกเรา